หน่วยการเรียนรู้ที่ หนึ่ง เส้น รูปร่าง และรูปทรง หนึ่งจุดหนึ่ง ความเข้าใจการวาดเส้น ความหมายของการวาดเส้น วาดเส้น คือการบันทึกเรื่องราว ทิวทัศน์ หรือสิ่งที่เห็น ถ่ายทอดความคิด จินตนาการ ให้เกิดเป็นภาพลายเส้น ลงบนพื้นผิวในแต่ละลักษณะทั้ง สอง มิติ และ สาม มิติ วัตถุประสงค์ของการวาดเส้น การวาดเส้นมีหลายวัตถุประสงค์ เราสามารถเลือกวิธีการสร้างลายเส้นให้สัมพันธ์กับวัตถุประสงค์ได้ครับ อย่างแรก การวาดเส้นเพื่อการสื่อสารความคิด เมื่อเส้นถูกนำมาสร้างกระบวนการคิด และถ่ายทอดความคิด การวาดเส้นเป็นสิ่งพื้นฐานสำหรับการแสดงความคิดให้ผู้อื่นรับรู้ได้ง่าย และรวดเร็วครับ การวาดเส้นที่ใช้ในการบันทึก การบันทึกลงในสมุดไม่ใช่สิ่งใหม่ ผู้คนทำการบันทึกด้วยการวาดเส้นมายาวนาน ดังเช่นสมุดบันทึกของเลโอนาร์โด ดาวินชี ที่เต็มไปด้วยความคิดที่ถูกถ่ายทอดลายเส้นจากประสบการณ์ที่ได้ยินได้เห็น และเสริมด้วยจินตนาการทางความคิดของตนเองเข้าไป ซึ่งในปัจจุบันแม้ว่ากล้องเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวคนในชีวิตประจำวัน แต่คนส่วนหนึ่งยังคงนิยมนำลายเส้นมาสร้างเป็นภาพอย่างง่ายเพื่อบันทึกเรื่องราว เพราะเป็นกระบวนการที่ไม่ซับซ้อนและไม่ต้องใช้ทักษะขั้นสูง ก็สามารถเก็บเรื่องราวได้อย่างรวดเร็วและน่าชมครับ และการวาดเส้นเพื่อกระบวนการที่นำไปสู่ความคิด กระบวนการเริ่มต้นของผู้ออกแบบเมื่อเริ่มคิด และทำการนำความคิดออกจากสมองถ่ายทอดลงในกระดาษ การร่างเริ่มแรกมักจะเป็นเส้นที่ยุ่งเหยิง เส้นซ้ำเพื่อจับความคิดออกมาเป็นรูปธรรม จากนั้นจึงนำไปพัฒนาความคิดควบคู่กับรูปร่างลายเส้นที่ปรากฏให้เกิดความชัดเจนขึ้นเป็นลำดับต่อไป แล้วการวาดเส้นสำหรับสถาปนิกจะเป็นอย่างไร การวาดเส้นในสายงานสถาปนิกเป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างสายตาสมองและมือที่ทำงานร่วมกัน ซึ่งเป็นประโยชน์สำหรับนักออกแบบบันทึกข้อมูลหรือความคิดเก็บไว้เป็นรูปภาพได้อย่างรวดเร็ว ความเข้าใจในหลักการวาดเส้น หลักการวาดเส้นเป็นการประสานกันของสายตาในการมองภาพที่เห็นและภาพที่วาด สมองในการคิดวิเคราะห์ภาพ และมือในการถ่ายทอดสิ่งที่เห็น และสิ่งที่คิดวิเคราะห์ให้ออกมาเป็นภาพวาดลายเส้น การวาดเส้นเป็นเทคนิคการสร้างภาพที่ใช้อุปกรณ์เพียงไม่กี่ชิ้น ลองมาทำความเข้าใจอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับวาดเส้นหลักๆ เพื่อเลือกใช้ให้ถูกประเภทกันนะครับ เริ่มที่อย่างแรก ทุกคนคงคุ้นเคยกับสิ่งนี้ นั่นคือดินสอ แต่เราคงคุ้นชินกับตัวอักษร เอช บี ที่อยู่ปลายดินสอ จากนี้ให้จำไว้นะครับว่าอักษรภาษาอังกฤษนั้นมีความหมายถึงระดับความเข้มอ่อน กลุ่มตัว H น้ำหนักอ่อน ตัวเลขมากยิ่งอ่อน ส่วนกลุ่มตัว B น้ำหนักเข้ม ตัวเลขมากยิ่งเข้ม ดินสอ เอช บี น้ำหนักจะอยู่ตรงกลาง ไม่อ่อนไม่เข้ม ผมขอแนะนำให้ใช้ สอง บี จะเหมาะกว่า เพราะสร้างน้ำหนักเข้มได้ดี แต่ไส้ดินสอยังคมอยู่ครับ งานที่ผมให้ทำปฏิบัติวาดเส้นใช้ สอง บี นะครับ ต่อไปเป็นที่เก็บอุปกรณ์ ควรเป็นกล่องเก็บอุปกรณ์ใช้สำหรับกรณีพกพาไปวาดนอกสถานที่ หรือถ้าใช้อยู่เฉพาะบนโต๊ะทำงาน สามารถหาแก้วกระป๋องสำหรับเก็บดินสอปากกา ซึ่งเลือกหยิบใช้ได้ง่าย และรักษาปลายดินสอได้ดี อุปกรณ์ต่อไปคือปากกานำมาใช้วาดเส้น เช่นเดียวกับดินสอที่สามารถหาได้ง่ายและสะดวก เนื่องจากไม่สึกกร่อน เพราะใช้หมึกแทนตะกั่วดำ หมึกปากกามีทั้งแบบหมึกซึมที่ลักษณะเส้นสามารถแสดงระดับน้ำหนักเส้นตามการควบคุมแรงกดของมือ ทำให้ภาพมีมิติและมีชีวิตชีวามากกว่าเส้นทั่วไป ส่วนปากกาหมึกแห้งเส้นหมึกมีความสม่ำเสมอและแห้งเร็ว สะดวกในการใช้งาน จึงได้รับความนิยม แต่มีข้อจำกัดในส่วนที่สามารถทำให้ภาพมีมิติการไล่น้ำหนักน้อยกว่าดินสอ ปากกามีทั้งปากกาหมึกแห้ง ปากกาหมึกเจล ปากกาหมึกซึม ปากกาลูกลื่น ปากกาปลายสักหลาดเป็นต้น ซึ่งเส้นที่เกิดจากปากกาหมึกซึมมีน้ำหนักที่แตกต่างกัน ทำให้ภาพดูมีชีวิตชีวา หมึกปากกามีทั้งที่สามารถกันน้ำและไม่กันน้ำ ในการเลือกใช้จึงควรพิจารณาถึงการลงสีน้ำในภายหลัง ปากกาเส้นเล็กเหมาะสำหรับการร่างโครงภาพและเก็บรายละเอียด ส่วนปากกาเส้นใหญ่แสดงน้ำหนักแสงเงาได้ดี และแสดงน้ำหนักเส้นได้อย่างชัดเจน ดังนั้นผู้วาดควรลองปากกาหลาย ๆ แบบ เพื่อทำความเข้าใจความแตกต่างของชนิดปากกา ในส่วนตัวผมจะเลือกใช้ตามสถานการณ์ ถ้าวาดนอกสถานที่จะใช้ปากกาไส้ใหญ่ หมึกเจล หมึกซึม หรือปากกาปลายสักหลาด เพื่อสร้างภาพและน้ำหนักได้ชัดเจนในเวลาจำกัดครับ การเริ่มต้นวาดสามารถหาปากกาใกล้ตัวมาลองวาดดูก่อน เมื่ออยากได้ลายเส้นใหม่ๆ จึงค่อยลองหาปากกาอื่นๆมาลอง ทำให้สนุกกับการวาดยิ่งขึ้นครับ ในส่วนกระดาษสำหรับการวาดเส้นมีหลายชนิด มีความแตกต่างทั้งน้ำหนักการซึมซับและผิวสัมผัส กระดาษสำหรับวาดเส้นควรเป็นกระดาษเปล่าที่ไม่มีเส้นหรือลวดลาย ไม่จำเป็นต้องมีความหนามาก การเลือกใช้ขึ้นอยู่กับเทคนิคการวาดเส้นชนิดของอุปกรณ์ที่นำมาวาด ประเภทของงาน รวมถึงประสบการณ์ และความชอบของผู้วาด สามารถใช้ได้ทั้งกระดาษถ่ายเอกสารทั่วไป กระดาษบรูฟ กระดาษปอนด์ เป็นต้น ผู้ที่เริ่มต้นวาดเส้น ควรศึกษาคุณสมบัติกระดาษแต่ละประเภท กระดาษที่นิยมใช้มีอยู่ สอง ประเภทหลัก ได้แก่กระดาษบรูฟ เหมาะสำหรับการเขียนภาพด้วยดินสอหรือถ่านชาโคล เพราะเนื้อกระดาษนุ่ม เส้นจะดำชัดเจน และสามารถเกลี่ยน้ำหนักอ่อนแก่ได้ดี และกระดาษปอนด์หรือกระดาษวาดเขียน ควรจะใช้กระดาษที่มีความหนาประมาณ หกสิบ แกรม ถึง หนึ่งร้อย แกรม เหมาะสำหรับการเขียนภาพทั้งที่ใช้ดินสอและปากกาครับ ในการเริ่มต้นวาดเส้นผมขอแนะนำหาสมุดหรือกระดาษถ่ายเอกสารที่ไม่มีเส้น หรือลายมาลองวาดทำความคุ้นเคยกับผิวกระดาษสวมถึงกับดินสอหรือปากกาครับ ในส่วนที่รองกระดาษในกรณีที่เราวาดในสมุดวาดเขียนปกแข็ง เราก็สามารถวาดในสมุดได้เลย ส่วนกรณีที่เรามีแต่กระดาษบางเราต้องหาที่รองกระดาษเพื่อให้มือสามารถลงน้ำหนักบนกระดาษได้ และให้เส้นมีความเรียบลื่นไหลไม่สะดุด ที่รองวาดจึงทำจากวัสดุชนิดแข็ง ผิวเรียบและน้ำหนักเบาพกพาได้ สามารถใช้ได้ทั้งไม้อัดกระดาษอัดพลาสติก เป็นต้น ขนาดที่นิยมนำไปวาดเส้นมีทั้งขนาด เอ สี่ หรือ เอ สาม การเลือกใช้ขึ้นอยู่กับขนาดกระดาษโดยขอให้มีขนาดใหญ่กว่ากระดาษที่ใช้วาดครับ ในกรณีที่เราวาดเส้นด้วยดินสอ จำเป็นต้องมีอุปกรณ์เหลาดินสอ ผมขอแนะนำมีดคัตเตอร์ เพราะอาจจะควบคุมความแหลมของเนื้อดินสอตามที่เราต้องการ หรือถ้าไม่สะดวกอาจจะใช้กบเหลาดินสอก็ได้ครับ อุปกรณ์สุดท้ายได้แก่ยางลบดินสอ ใช้สำหรับลบและแต่งเส้นดินสอดำ รวมถึงใช้ในงานวาดเส้นที่ต้องการความปราณีตและถูกต้อง ยางลบที่ใช้ควรหลีกเลี่ยงยางลบชนิดแข็ง โดยเลือกใช้ยางลบที่มีความนุ่มและไม่ทำลายเนื้อกระดาษ การใช้งานควรตรวจดูว่ายางลบมีร่องรอยดินสอดำติดอยู่หรือไม่ ถ้ามีจะทำให้เมื่อลบเส้นดินสอตัวงานอาจจะสกปรกได้ จึงควรถูยางลบลงบนกระดาษหรือเศษผ้าหยาบเพื่อให้คราบดินสอออกไป เมื่อลบเส้นดินสอและไม่ควรใช้มือปัดเศษยางลบแต่ให้ใช้ผ้าหรือแปรงปัดออกเพื่อป้องกันไม่ให้มือถูกเส้นดินสอที่เขียนแล้ว เพราะจะทำให้งานสกปรกได้ ซึ่งหลังจากการใช้งานควรแยกยางลบไม่ให้สัมผัสกับดินสอโดยตรง เพราะจะทำให้ยางลบสกปรกได้ครับ ในส่วนการวาดเส้นนอกสถานที่ หรือการวาดเส้นถ่ายทอดความคิดอย่างรวดเร็วไม่นิยมการใช้ยางลบในการวาด เนื่องจากทำให้การวาดเส้นไม่เป็นอิสระที่ต้องกังวลความผิดพลาด ทำให้เสียเวลากับการลบ การวาดเส้นจึงไม่ทันภาพความคิดในสมอง ทำให้พลาดช่วงเวลาที่สำคัญครับ ดังนั้นในการวาดเส้นอย่างสถาปนิกที่ถ่ายทอดจินตนาการจึงขอหลีกเลี่ยงการใช้ยางลบ เส้นที่ผิดก็สามารถเขียนซ้ำกลบเส้นแทน การวาดเส้นจึงไม่ควรกังวลกับความผิดพลาดมากจนเกินไปครับ การวาดเส้นจำเป็นต้องเลือกใช้อุปกรณ์ด้วยความเข้าใจในความแตกต่างทางคุณสมบัติของอุปกรณ์ที่ใช้ในการวาด เพื่อให้เส้นสามารถสื่อสารได้อย่างตามที่ต้องการ การเลือกใช้เครื่องมือควรทดลองใช้จนกว่าค้นพบสิ่งที่เหมาะสมตามลักษณะและประเภทของงานที่ต้องการวาดได้ครับ ดังนั้นการวาดเส้นเป็นเทคนิคพื้นฐานในการถ่ายทอดความคิดจินตนาการ และสิ่งที่ปรากฏสถาปนิกนำเทคนิควาดเส้นเข้ามาเกี่ยวพันอยู่ในทุกขั้นตอน การวาดเส้นจึงอาจไม่ใช่กระบวนการสุดท้าย แต่เป้าหมายสำคัญคือการได้เรียนรู้ในขณะที่ลงมือวาด สถาปนิกจึงนิยมใช้การวาดเส้นในลักษณะแสดงแนวคิดในการสำรวจ และปรับแต่งความคิดอย่างรวดเร็วและทำซ้ำขึ้นมาใหม่ได้ ซึ่งเป็นวิธีการที่มีค่าใช้จ่ายน้อย และสร้างขึ้นได้จากเครื่องมือที่อยู่รอบตัว ดังนั้นการวาดเส้นจึงไม่จำเป็นต้องนำไปสู่การเป็นศิลปิน หรือจิตรกรเสมอไป แต่สามารถนำมาสร้างแนวคิดได้อย่างไร้ขอบเขต ปัจจุบันสถาปนิกมีเครื่องมือและเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่เข้ามาช่วยให้การนำเสนอผลงานมีความละเอียด ซับซ้อน สวยงาม และรวดเร็ว แต่การวาดเส้นยังคงเป็นกระบวนการเผยถึงความคิดด้วยภาพในขั้นตอนเริ่มต้น แม้ว่าภาพนั้นอาจจะออกมาไม่ประณีตสวยงาม แต่สามารถนำความคิดนี้ไปพัฒนาต่อไปได้ครับ หลังจากที่เราเข้าใจหลักการวาดเส้นและในบทเรียนต่อไป จะพาเราเริ่มฝึกฝนวาดเส้นครับ ขอให้สนุกกับการวาดเส้น เส้นในแบบสถาปนิกจะพาให้เราไม่ต้องกังวลกับความถูกต้องมากเกินไป แต่จะสร้างจินตนาการในสไตล์ที่เราต้องการครับ